สวัสดีครับนักเรียนครับ ต้อนรับเข้าสู่ในสาระ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ รายวิชาประวัติศาสตร์ครับ ชั้นป .หก โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ คุณครูคุณวัฒน์เป็นสงครามครับ เป็นผู้สอนวิชานี้ครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป .หก ครับ แน่นอนนะครับ เป็นความต่อเนื่องจาก อี พี ต่างๆที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนนะครับ แน่นอนว่าเรายังอยู่ในช่วงของการทำรายงานแล้วก็ค้นคว้าในการจะหาข้อมูลในส่วนของประเทศเพื่อนสมาชิกในอาเซียนของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราทำกันมาแล้วแหละนะครับสามประเทศสามประเทศนะครับ ก็คราวนี้ก็จะเป็นอีกสี่ประเทศนะครับ ที่เราจะได้ทำให้เสร็จสิ้นในชุดนี้นะครับ ในชุดของประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานั่นเองนะครับ แน่นอนว่านี่คือแผนการสอนนะครับที่จะสอนเราอันนี้ไม่ต้องบอกไม่ต้องย้ำเพราะว่าเห็นกันมาสาม อี พี กันแล้วนะครับ อี พี นี้ก็ยังให้ดูกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้นักเรียนเข้าใจนะครับว่าที่เราจะเรียนตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะ อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับประเทศและองค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญได้นะครับ แล้วก็เกิดทักษะในการนำเสนอข้อมูล อันนี้สำคัญเลยทักษะในการนำเสนอข้อมูลนะครับ ของอาเซียนกับประเทศและองค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญและที่สำคัญก็คือเรื่องของการสืบค้นครับ อันนี้ครูสอนตรงตามแผนเลยนะฮะซึ่งแผนที่ ทำออกมาเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งสาม อี พี นะครับ อี พี นี้ก็ยัง มีเจตนารมณ์เหมือนเดิมที่อยากจะให้เราทำรายงานของเรานะครับโดยการนำเสนอแล้วก็สืบค้นข้อมูลอาเซียนให้ชัดเจนนะครับ คำสั่งยังเป็นคำสั่งเดิมนะฮะ คำสั่งเดิมนะฮะก็คือให้นักเรียนค้นคว้าประวัติและความเป็นมาของประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนนะครับโดยการค้นคว้าตามตัวอย่างและก็หัวข้อที่นักเรียนได้กำหนดและที่ครูได้กำหนดนะครับโดยทำตามตัวอย่างที่ได้นำเสนอไปพร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามนะครับหลังจากนั้นก็โพสต์ลงในกลุ่มไลน์ของห้องเรียนนะครับและนำบันทึกไว้ในอัลบั้มที่ เป็นในส่วนของ อัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับคะแนนตรงนี้นะครับคะแนนตรงนี้ขอเรียนไว้เลยว่า ยี่สิบ คะแนนนะครับ ยี่สิบ คะแนน สาม อี พี รวมกันได้ ยี่สิบ คะแนนนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับขอพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ อี พี นี้เนี่ย ไม่ยาวนะฮะเรียนกันไม่ยาว นะครับใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วคุณจะจบ อี พี นี้อย่างรวดเร็วเพราะ เพราะอะไรครับเพราะว่า งานที่ส่งมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองนะครับ ถือว่าส่งน้อยมากนะครับส่งน้อยมากขอใช้คำนี้นะครับที่ส่งน้อยมากเนี่ยเหตุผลครูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเพิกเฉยนะครับ บางคนก็อาจจะอ้างว่าไม่มีนู่นไม่มีนี่ แต่ เราทยอยทำได้ครับทยอยทำนะครับเพราะว่าแต่ละ อี พี เนี่ยครูให้งานไม่ได้เยอะมากนะครับ อี พี ละสามประเทศสามประเทศมี อี พี นี้นะครับ อี พี ที่สามเนี่ยนะครับคลิปที่สามเนี่ย มีสี่ประเทศก็คือประเทศไทยสิงคโปร์ฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนาม อี พี นี้แหละที่เยอะที่สุด นะครับ แต่ก็มีคนส่งตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองก็ยังน้อยอยู่นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราอยากจะทิ้งคะแนนที่เยอะขนาดยี่สิบคะแนน ไว้ได้อย่างไรฮะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านักเรียน เอ่อทำไมถึงมองข้ามคะแนนที่เยอะขนาดนี้ได้นะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันและบางคนก็คิดจะไม่ส่ง นะครับ คิดจะไม่ส่ง ก็สุดแล้วแต่ครับอันนี้สุดแล้วแต่เลยนะฮะถ้าเกิดผู้ปกครองได้ชมคลิปอันนี้อยู่นะครับก็ขอนำเรียนท่านผู้ปกครองว่าสุดแล้วแต่เลยนะครับผมแค่มาเตือนนะครับแค่มาเตือนให้ลูกหลานของท่านได้ทำงานให้ครบนะครับเพื่อจะได้คะแนนที่เยอะขนาดนี้นะครับที่สำคัญนะครับนักเรียนอย่าลืมว่านักเรียนอยู่ในภาคเรียนที่สองแล้วภาคเรียนที่จะต้องออกจากโรงเรียนนี้ไปเพื่อไปเรียนในระดับมัธยมซึ่งหลายคนก็ยังมองข้ามกันอยู่นะครับยังเฉยๆกันอยู่นะฮะ ก็ หลังจากนี้เราก็จะเหนื่อยมากกว่านี้เพราะอะไรครับเพราะว่ารูปแบบการสอนที่จะเป็นออนไลน์แบบนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นรูปแบบอื่น ประกอบกับเราจะมีเรื่องของ โอเน็ต เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับซึ่ง โอเน็ต ก็เหนื่อยอีกครับ โอเน็ต ก็จะเป็นอะไรที่ต้องมาทบทวนต้องมาติวต้องมาอะไรกันเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีคะแนนที่ สูงมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนก็ยังเพิกเฉยซึ่งส่วนใหญ่อะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมพูดคำนี้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเพิกเฉย กับงานที่ให้ไปไม่ว่าจะเป็นวิชาครูหรือวิชาคุณครูท่านอื่นก็ยังเพิกเฉยอยู่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงเพิกเฉย หรือ อย่างไรหรือต้องการเหตุผลอย่างไร อันนี้บอกได้นะครับ ผ่าน ไลน์ห้องเรียนนะครับ บอกได้นะครับ บอกได้ ไม่เข้าใจเหมือนกัน บางคนก็ส่งมาดีครับ ก็ขอชมเชยสำหรับคนที่ส่งมาตามเวลาที่กำหนดนะครับ ก็ขอชมเชยสำหรับท่านที่ทำมา แต่คนที่ทำมานะครับ กรุณาดูรายละเอียดให้ดีนะครับ รายละเอียดถ้ารายละเอียดผิดเนี่ย คะแนนก็จะลดต่ำลง บางคนบอกว่าก็หนูส่งแล้วไง ผมส่งแล้วไง ทำไมทำทำไมถึงไม่ได้ ยี่สิบ คะแนน เหตุผลจะบอกเลยนะครับว่าถ้างานมันไม่สมบูรณ์เนี่ย นะครับ งานไม่ไม่สมบูรณ์เนี่ยครูไม่สามารถจะให้ ยี่สิบ คะแนนได้นะครับ ถามว่างานที่สมบูรณ์เป็นยังไง ดูจากตัวอย่างที่ครูทำให้ในคลิปที่หนึ่งได้เลยนะฮะว่าคลิปที่หนึ่งเนี่ย ทำให้เนี่ยถือว่าถึงไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องได้ประมาณนั้น ต้องมีขนาดนั้น นะครับ แต่บางคนก็ยังเพิกเฉยนะครับ ใส่รายละเอียดมาน้อยมาก รูปเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่น่าจะหาได้ง่ายที่สุด นักเรียนก็ไม่ได้ใส่มา ก็มีครับ นะก็ขอฝากย้ำฝากเตือนก็แล้วกันนะครับ คงไม่พูดอะไรเยอะ คงไม่ อบอกอะไรเยอะนะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำงานส่งให้ครบนะครับทำงานส่งให้ครบ ในปีนี้เนี่ยนะครับวิชาประวัติศาสตร์ก็น่าจะมีคลิปนี้คลิปสุดท้ายสำหรับป หก แล้วนะครับ แต่ส่วนในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยขอให้เคลียร์งานให้ครบก่อน ถ้างานครบนะครับ ก็ไม่จะมีปัญหาอะไรนะครับ ครูก็จะเก็บคะแนนให้ไปเรื่อยๆ แต่พอขึ้นปีใหม่เราเหลือเวลาแค่ไม่เกิน สองถึงสาม เดือนเท่านั้นที่เราจะต้องออกจากโรงเรียนนี้ไปเพื่อจะเลื่อนชั้นไปเรียนระดับมัธยม หรือบางคนอาจจะไม่เรียนอันนี้สุดแล้วแต่เลยครับ แต่งานต้องส่ง ถ้างานไม่ส่งผลคืออะไรครับ ผลก็คือมีสิทธิ์ซ้ำชั้นนะครับ มีสิทธิ์ซ้ำชั้น ใครบอกนักเรียนว่าไม่มีสิทธิ์ซ้ำชั้นเนี่ยขอให้ เชื่อไว้เลยนะครับ เขาไม่ได้หวังดีกับนักเรียนนะ ไม่ส่งงานไม่มีสิทธิ์ซ้ำชั้นเนี่ย บอกได้เลยครับ คนนั้นไม่ได้หวังดีกับนักเรียนในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ ขอย้ำเลย นะครับ การเรียนเป็นหน้าที่ของนักเรียน การทำงานส่งเป็นหน้าที่ของนักเรียนนะครับ ครูมีหน้าที่เพียงแค่เก็บคะแนนให้ แล้วคะแนนของนักเรียนแบบแปลผลเป็นเกรดออกมา มีหน้าที่แค่นั้นครับ ส่วนงานจะดีมากน้อยเพียงใด ออกมาเป็นที่พอใจมากน้อยเพียงใดเพียงใดขึ้นอยู่กับฝีมือของนักเรียนเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ฝีมือของครูที่จะให้ได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนักเรียนก็เหมือนผ้าครับนะ ก็เหมือนผ้า ทำงานออกมานะครับ ถ้าออกมาดีเนื้อผ้าก็จะดีตามนะครับ มีความละเอียดอ่อน นะครับ สวยงามผ้าก็จะมีความละเอียดอ่อนแต่ถ้านักเรียนทำงานมา ไม่ดีนะครับ เนื้อผ้าไม่ดี เนื้อผ้า ไม่สวยงาม ก็ คะแนนก็จะลดหลั่น กันไปนะครับ ขอเรียนไว้อย่างนี้เลย และขอแจ้งนะครับว่าวิชาสังคมวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน แปดสาระวิชาที่มีส่วนสำคัญกับนักเรียนนะครับ ไม่ใช่ ว่าจะต้องให้ความสำคัญกับวิชานั้นวิชานี้มากเกินไป นักเรียนจะต้องให้ความสำคัญกับทุกๆวิชาที่นักเรียนเรียนนะครับ นั่นคือหน้าที่ของนักเรียน เอาละผมไม่บ่นเยอะไม่พูดเยอะ ให้เวลาในการทำนะครับ และที่สำคัญก็คือ ขอย้ำนะครับ คลิปที่สามนั้นทำประเทศไทย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ แล้วก็เวียดนามนะครับ ตามประโยคข้างล่าง ดูกันให้ดีนะครับ ดูกันให้ดี แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนชื่อเลขที่ชั้น ให้เป็นที่เรียบร้อย ตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ส่งนะครับ ส่งโดยการโพสต์ในไลน์ของห้องเรียน แล้วก็บันทึกไว้ในอัลบั้ม ที่เป็นวิชาประวัติศาสตร์เทอมสอง ซึ่งครูสร้างมาให้แล้วนะครับ เตือนแค่นี้ครับ ผมไม่พูดเยอะ มีเวลาไม่มากในการที่จะให้เธอไปทำงานต่อนะครับ วันนี้ขอบคุณ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ